มา มื้อนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ นะครับ กับแกล้มง่ายๆ นะครับ ไข่เจียวนะครับผม มา ก่อนอื่นเราก็ใส่ผงนัวนะครับ ผงนัว ผงนัวก็สิเป็นรสดี รสดี แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ตราภูเขาทองนะครับผม อันนี้สิเป็นสูตรลับสูตรเด็ดนะครับผม ที่ผมเคยกินมา อยากให้ไข่ฟูก็ต้องเฮ็ดแนวนี้นะครับ เบิ่งเอานะครับผม เฮาก็ใส่กระซ้อนฮองก่อนนะครับผม ใส่กระซ้อนฮอง แล้วก็ใส่เทไข่ เอาน้ำมันฮ้อนๆ ก่อนนะครับ ค่อยเทไป เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิฟูขึ้นมาเด้ เฮาก็ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ็ดเทลงไปครับผม ก็คือให้มันเกลี่ยๆ แหน่จักหน่อย ให้มันฮ้อนแหน่จักหน่อย ค่อยๆ ปีนไข่ขึ้นมาเด้ครับผม เป็นไงครับ มันเป็นตาแซ่บเด้ครับ การเฮ็ดเนี่ยดีกว่าเฮาเทลงไปเลยนะครับ มันสิเป็นอีกอรรถรสหนึ่งเด้ แนวนี้มันสิฟูขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับผม เบิ่งเนี่ย แล้วมันกลับไปปุ๊บปั๊บไปนะ เอาบ่มือแม่นมืออาชีพมันก็จะแตกจักหน่อย เป็นไงครับ สีเหลืองอร่ามทองไปเลยนะครับผม โอ้โห เป็นตาแซ่บเนาะ แก้มเบียร์เล่นฮ้อนๆ เย็นๆ เนาะ เป็นจั่งใดนะ อ่ะ ลองดู เป็นตาแซ่บนะครับ มา สีเหลืองทองเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็ใส่ไฟกลางๆ นะครับ บ่ต้องฮ้อนแฮงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ มันเริ่มได้ที่แล้ว เริ่มได้ที่แล้ว เขย่าเขย่าไปนะครับผม ไป เป็นได เป็นไดบาดนี้ ปื้ย คักบ่ เหลืองทองอร่ามเด้ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา บาดนี้ มาจวดกันในบาดนี้เฮา มา ข้าวไข่เจียวฮ้อนๆ ยังบ่มีข้าวตอนนี้ เอายอดข้าวไปก่อน พุ่นน่ะ จวดเข้าไปหำเอ้ย พุ่นน่ะ เป๊ก มา ท่านผู้ชม บีบเป็นเนาจักหน่อย 40 ดีกรีเฮา มา ฟวด นั่นน่ะ เป็นได ล้างความหยังล่ะ ความมันลงคอไปก่อน ไป ฟ้าบ เป็นได ไข่เจียวฮ้อนๆ กับเหล้าขาวบีบใส่บักนาว ปัดโธ่ มันบ่ธรรมดาเด้ครับ ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ มันคักอีหลีเด้ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เด้อครับผม